รถ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่เราเพิ่งกินเสร็จแล้วนะตอนนี้
ไหวไหม
รู้สึกว่าเราเริ่ม
เกอฮยองบูอะ
ไหวไหม
มึน
แกฮยองบู
มันแรงมากมันแรง
จริง
แรงจริงๆครับแก้วนิดเดียวแรง
พี่เขาคออ่อนเอง
ไม่ใช่พี่กินหลายอย่างรวมกันครับ
แรง ผมก็กินหลายอย่างรวมเหมือนพี่
โอ้ยน้องเก่งไม่เอาคือพี่นี่ดูพี่ตาลพี่ตาล
โอ๊ย ตามไม่ไหวแล้ว
เริ่ม พี่ตาลเริ่มลงแล้วนะครับพี่ตาลเขาว่าลงนะครับ อันนี้เรากำลังรอรถกลับบ้านกันนะครับขณะนี้เวลา
ตอน
6:15 น.
นี้เราอยู่เกอฮยองบูกำลังจะนั่งรถไปเคยจองสาย11
ใช่ ครับวิทย์นี่เป็นเด็กที่ไม่เหมือนเด็กนะครับโอเคนะครับ
เด็ก
ก็อันนี้ น้องอะไรวะ
ลำธาร
น้องลำธารครับโอเค
มึนอ่ะ
โอเคเนาะนี่นะก็เดี๋ยวเราก็ เรารอรถอย่างเดียวก็มึนนิดหน่อยมันมึนจริงมันกินเบียร์หลายอย่างเกินไปนะครับ
อีก3 นาทีรถจะมาถึงตอนนี้ 18:15รถจะมาถึง
ใช่
18:18รถที่นี่ตรงเวลามาก
ใช่เสียงแบตกำลังจะหมดมันจะหมดอะไรเยอะนักหนานะครับโอเคนะครับ ก็ตาลืมไปตอนนี้ข้างหลังเราเห็นไหมข้างหลังเราเป็นโรงเรียนนะครับคอลเลจนะครับ เนาะ ก็ดูพี่ตาลของเราเริ่มนั่งแล้วนะครับเห็นไหมเราอยู่ใกล้บอร์ดนะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีสอบแต่ว่าเราไม่ได้เมาเรากินอย่างรู้แค่ว่าเมาไม่ได้เมาเกินแต่ว่ากำลังดีเนาะ กำลังสนุกเนาะเดี๋ยววันเสาร์นี้เป็นวันเกิดแก๊ปเดี๋ยวเรามากินกันอีกโอเคเนาะแล้วก็น้องเสร็จป่ะตัว
พี่ตา ลแก้มึน ดักกอ
โอเคนะครับโอเคบ๊ายบายตาบ๊ายบายสิ บายอันนี้คือเมาแล้วนะครับบ๊ายบาย